ผลการจัดอันดับเมืองเดินสะดวก มิลานอันดับหนึ่งของโลก เกียวโตอันดับหนึ่งของเอเชีย เรื่องของการเดินทางการสัญจรในเมืองเป็นประเด็นที่นักวางแผนในการพัฒนาเมือง พยายามผลักดันให้มีการเดินทางอย่างสะดวกภายในเมือง แน่นอนว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมา สามสิบถึงสี่สิบ ปีที่แล้ว เมืองทั้งหลายในโลกเน้นไปทางการเคลื่อนที่ของยานพาหนะ โดยเฉพาะยิ่งยานพาหนะที่เป็นรถยนต์ส่วนตัวครับ แต่ในช่วง ยี่สิบ ปีให้หลังนะครับ ปัญหาของการเดินทางด้วยรถยนต์ส่วนตัวที่ก่อให้เกิดมลภาวะ ก่อให้เกิดการจราจรติดขัด เป็นการเดินทางที่เหลื่อมล้ำ และก่อให้เกิดปัญหาอื่นๆอีกมากมาย ก็มีการหันกลับมาสู่การเดินทางที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม โดยเฉพาะยิ่งการเดินเท้าในนามของคำว่า walkable city หรือว่าเมืองเดินสะดวก เพราะว่ายานพาหนะที่เรียกว่าการเดินเท้าเนี่ยเป็นการเดินทางที่ทุกคนทุกเพศทุกวัยยกเว้นคนที่มีข้อจำกัดในการเคลื่อนไหวอย่างหนักเท่านั้นไม่สามารถจะใช้ได้ ก็คือทุกคนสามารถใช้ได้หมดครับ แล้วก็เป็นการเดินทางที่ประหยัดเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม สามารถที่จะเคลื่อนที่ไปได้ในระยะทางที่เหมาะสมในระยะใกล้นะครับ และเป็นสิ่งที่ทุกคนทำมากันตั้งแต่เกิดอยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องมีใบขับขี่ไม่เป็นอันตรายต่อคนอื่น และมีข้อดีอื่นๆอีกมากมาย รวมถึงทำให้สุขภาพแข็งแรงด้วย ดังนั้นคำว่า walkable city ถูกขยายออกมาครับ กลายเป็นเมือง สิบห้า นาทีบ้าง กลายเป็นเมืองที่เอื้ออำนวยต่อการเดินเท้า กลายเป็นเมืองสีเขียวเมืองที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม แต่คำถามว่าแล้วเมืองไหนในโลกที่มีการเดินสะดวกกันบ้างนะครับ เขามีการจัดอันดับครับ โดยคุณมาเตโอ บรูโน ร่วมมือกับนิตยสาร The Economist ครับ เขาได้ทำการศึกษาเมืองทั้งหลายในโลก โดยเฉพาะยิ่งเมืองใหญ่ที่มีประชากรตั้งแต่ ห้าแสน คนขึ้นไป ว่ามีองค์ประกอบสนับสนุนในการเดินสะดวกหรือไม่ ตัวชี้วัดสำคัญของการศึกษาและการจัดอันดับของคุณบรูโน่นะครับ เขาใช้ระยะเวลาเฉลี่ยที่คนในแต่ละเมืองครับ เดินจากบ้านของตัวเอง ไปยัง Key Amenities หรือว่าองค์ประกอบจำเป็นในชีวิตประจำวันของเขา ไม่ว่าจะเป็นองค์ประกอบที่เป็นร้านค้าร้านขายของชำที่เราต้องจับจ่ายซื้อสินค้าในชีวิตประจำวัน พวกซื้อขนมปังซื้อของกินต่างๆ จุกจิกที่เราต้องซื้อทุกวัน หรือว่าเดินไปถึงแหล่งงาน เดินไปถึงร้านสะดวกซื้อ เดินไปถึงซูเปอร์มาร์เก็ต เดินไปถึงแหล่งงาน เดินไปถึงสถาบันการศึกษา และอื่นๆที่เป็นองค์ประกอบจำเป็นของแต่ละคนที่แตกต่างกันนะครับ และผลการจัดอันดับเขาเนี่ยมันเป็นประเด็นที่น่าสนใจครับ เขาจัดอันดับมา ห้าสิบ เมืองของเมืองที่เดินสะดวกในโลก แต่ว่าเป็นเมืองที่มีขนาดประชากรตั้งแต่ ห้าแสน คนขึ้นไป คือเป็นเมืองขนาดใหญ่นะครับ ที่น่าสนใจก็คือว่าใน ห้าสิบ อันดับแรกเนี่ยเป็นเมืองในยุโรปถึง สี่สิบห้า เมืองครับ หรือว่า เก้า สิบเปอร์เซ็นต์ ของเมืองเดินสะดวกทั้งหมดเนี่ยคือเมืองที่อยู่ในทวีปยุโรป อีก ห้า เมืองครับ ก็คือประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือเมืองในทวีปเอเชีย ส่วนเมืองในทวีปอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นทวีปอเมริกาเหนือ อเมริกาใต้ และแอฟริกา ไม่ได้ติดอยู่ใน ห้าสิบ อันดับแรกเลยนะครับ คำถามว่าทำไมเมืองในยุโรปจึงเป็นเมืองที่เดินสะดวกถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ ท็อป ห้าสิบ เมืองที่เดินสะดวกของโลก คำตอบก็เป็นเพราะว่าเมืองในทวีปยุโรปเป็นเมืองที่ตั้งมาเป็นเวลานานแล้วครับ จัดตั้งหรือตั้งถิ่นฐานกันมาก่อนที่จะมียานพาหนะประเภทอื่นที่ไม่ใช่การเดินเท้าครับ เมืองเหล่านั้นถูกตั้งมาตั้งแต่การเดินเท้าเป็นยานพาหนะหลักของคนในยุคที่ตั้งเมืองนั้นขึ้นมา เพราะฉะนั้นองค์ประกอบต่างๆของเมืองทั้งขนาดบล็อกของเมือง ตำแหน่งที่อยู่อาศัย ตำแหน่งองค์ประกอบสำคัญและจำเป็นที่จะต้องจับจ่ายหรือไปเยี่ยมหรือไป ทำกิจกรรมร่วมในชีวิตประจำวันของเขาอยู่ในระยะเดินเท้ามาตั้งแต่เริ่มสร้างเมือง แล้วมันก็สืบต่อกันมาครับ ส่งถ่ายกันมามันยังอยู่ที่เดิมขยับขยายไปบ้าง แต่มันก็ยังเป็นเมืองที่เอื้ออำนวยต่อการเดินเท้ามาตั้งแต่ต้นจนถึงปัจจุบันนี้ ดังนั้น สี่สิบห้า เมืองใน ห้าสิบ เมืองที่เป็นเมืองสะดวกจึงเป็นเมืองในทวีปยุโรป อีก ห้า เมืองครับก็คือเมืองในทวีปเอเชีย ซึ่งมีรูปแบบการตั้งถิ่นฐานแบบเดียวกับเมืองสำคัญในทวีปยุโรปแม้ว่าจะมีการตั้งมาในยุคหลังก็ตามและมีเมืองเหล่านี้ไม่มากนัก เพราะว่าเมืองในทวีปเอเชียเนี่ยส่วนใหญ่แล้วมีลักษณะเป็นเมืองโตเดี่ยว ก็คือเป็นเมืองใหญ่ของประเทศนั้นๆนะครับ ไม่ใช่เมืองขนาดเล็กกระจายไปทั่วที่เป็นเมืองศูนย์กลางย่อยๆๆๆแบบสิ่งที่เป็นนครรัฐ มีเมืองจำนวนมากแบบในทวีปยุโรปแล้วรวมกันเป็นอาณาจักรนะครับ แต่เมืองในทวีปเอเชียเป็นอีกแบบหนึ่งคือเป็นเมืองใหญ่ เมืองเดียวหรือสองเมืองในประเทศต่างๆ ดังนั้นจำนวนเมืองที่ตั้งมาตั้งแต่สมัยโบราณ สมัยที่ยังใช้การเดินเท้าเป็นหลักจึงมีไม่มากเท่ากับในยุโรปนะครับ ส่วนเมืองในทวีปอเมริกาเหนือ อเมริกาใต้และแอฟริกา ส่วนใหญ่แล้วเป็นเมืองที่ถูกตั้งขึ้นหลังจากที่มีรถยนต์หรือมียานพาหนะแบบมีเครื่องยนต์แล้วนะครับ ส่วนเมืองก่อนหน้านี้ที่ตั้งมาก่อนก็กลายเป็นเมืองชนบท เมืองขนาดเล็กที่มีประชากรไม่ถึง ห้าแสน คนนะครับ ทำให้ไม่มีเมืองใน สาม ทวีปเหล่านี้เนี่ยติดอยู่ในท็อป ห้าสิบ ของเมืองที่เดินสะดวกครับ มาดูการจัดอันดับกันบ้างครับ ในรายละเอียดก็คือเมืองที่เดินสะดวกที่สุดในโลกก็คือเมืองมิลานของประเทศอิตาลีครับ ระยะทางเฉลี่ยที่จะเดินจากบ้านไปถึงองค์ประกอบสำคัญในชีวิตประจำวันนะครับ อยู่ในระยะการเดินทางเพียงแค่ หก นาทีกับ ยี่สิบสี่ วินาที ส่วนเมืองอันดับสองครับ ชนะกันเพียงแค่ สิบสอง วินาที ก็คือเมืองโคเปนเฮเกน ประเทศเดนมาร์กครับ ระยะเวลาเฉลี่ยจากบ้านไปถึงองค์ประกอบจำเป็นในชีวิตประจำวันคือ หก นาที สามสิบหก วินาที อันดับสามก็คือเมืองตูริน ประเทศอิตาลีนะครับ ระยะเวลาเฉลี่ยอยู่ที่ เจ็ด นาที หก วินาที อันดับ สี่ ครับ คือเมืองดับลิน ประเทศไอร์แลนด์นะครับ ระยะเวลาเฉลี่ยอยู่ที่ เจ็ด นาที ยี่สิบสี่ วินาที เท่ากับอันดับ สี่ ร่วมนะครับ คือเมืองลียง ประเทศฝรั่งเศส เจ็ด นาที ยี่สิบสี่ วินาที เช่นกัน ส่วนอันดับที่ดีที่สุดของเมืองในทวีปเอเชียนะครับ ก็ได้แก่เมืองเกียวโตประเทศญี่ปุ่นครับ อยู่ในอันดับที่ ยี่สิบแปด ที่ผมบอกแล้วนะครับ สี่สิบห้า อันดับแรกจาก Top ห้าสิบ เนี่ย เป็นเมืองในทวีปยุโรปทั้งนั้น ส่วนอีก สี่ อันดับที่เป็นเมืองในทวีปเอเชียที่หลุดเข้ามานอกจากเกียวโตแล้วนะครับ ก็คือไทเป ประเทศไต้หวันครับ อยู่ที่อันดับที่ สามสิบห้า กาฐมาณฑุของประเทศเนปาลครับ อยู่ที่อันดับที่ สี่สิบห้า ไทชุงที่ไต้หวันครับ อยู่อันดับที่ สี่สิบเก้า และโตเกียวของประเทศญี่ปุ่น อยู่อันดับที่ ห้าสิบ ส่วนเมืองในทวีปอเมริกาเหนือที่มีอันดับเดินสะดวกมากที่สุด อยู่ในอันดับที่ ห้าสิบสาม ครับ ไม่ติด Top ห้าสิบ นั่นคือเมืองแวนคูเวอร์ ประเทศแคนาดาครับ การจัดอันดับนี้ดูน่าสนใจครับ เพราะว่าเขาตั้งประเด็นไว้ว่าตัวชี้วัดคือระยะเวลาที่เดินทางจากบ้านไปถึงองค์ประกอบสำคัญที่คุณต้องใช้ในชีวิตประจำวัน เพราะว่าการเดินทางเนี่ยหลักการของมัน มนุษย์เราเดินทางเพื่อจะไปถึงจุดหมายปลายทางครับ ไปทำกิจกรรมที่ที่บ้านเราไม่มี ไม่งั้นเราก็ไม่รู้จะออกจากบ้านไปเพื่ออะไร เพราะฉะนั้นเขาจึงใช้ตัวชี้วัดที่เป็นองค์ประกอบสำคัญที่มนุษย์ต้องใช้ในชีวิตประจำวัน และเอาเวลาที่เดินทางจากบ้านไปถึงองค์ประกอบนั้นมาเป็นตัวชี้วัดนั่นเอง สำหรับบ้านเราครับในฐานะนักพัฒนาเมืองจริงๆแล้ว เรามีเมืองที่เดินสะดวกเช่นกัน แต่ว่าเมืองเหล่านี้อาจจะไม่ใช่สมบูรณ์ทั้งเมืองนะครับพวกศูนย์กลางเมืองเก่าอย่างเช่น บริเวณเกาะรัตนโกสินทร์ บริเวณศูนย์กลางเมืองเก่าเชียงใหม่ บริเวณศูนย์กลางเมืองเก่าสุโขทัย หรือเมืองเก่าสงขลา ก็เป็นพื้นที่ที่สามารถเดินสะดวกเช่นกัน เพราะเมืองเหล่านั้นเนี่ยมีบล็อกขนาดเล็ก และเป็นเมืองที่ถูกจัดตั้งหรือก่อตั้ง มาก่อนที่จะมียานพาหนะแบบมีเครื่องยนต์ แต่ว่ามันไม่ใช่ทั้งเมืองนะครับ เมื่อเวลาผ่านไปเมืองมีการขยายตัวทางราบออกไปตามกาลเวลาและตามเทคโนโลยีที่เปลี่ยนแปลงไป พื้นที่นอกเกาะเมืองหรือศูนย์กลางเมืองเดิม ศูนย์กลางเมืองเก่า มันก็กลายเป็นเมืองสำหรับรถยนต์ครับ แล้วก็มามีอิทธิพลกับเมืองเก่าที่เคยเป็นระยะทางในการเดินเท้าให้เดินไม่สะดวกตามไปด้วยนะครับ ก็เป็นประเด็นที่น่าสนใจครับว่าเราจะพัฒนากรุงเทพและเมืองใหญ่รวมถึงเมืองขนาดกลางขนาดเล็กในประเทศไทยอย่างไร ให้เป็นเมืองเดินสะดวกเพื่อเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม และเป็นการสัญจรที่สะดวกที่ทุกคนทุกเพศทุกวัยสามารถทำได้โดยไม่ต้องจ่ายสตางค์นั่นเอง วันนี้ต้องลาไปแค่นี้แล้วพบกันใหม่ใน episode ต่อๆไป สวัสดีครับ